โหยิงขนาดนี้
แตก
ดูบู
อืมอยู่ตรงประภาคารนั่นแหละแตกไปแล้ว
อ้าวรีบ รีบ ตัวเขียวหรือเปล่า
แตกไปแล้ว
ก่อนนี่แหละ
อ้าวโอ้โหทิ้งฮอเลยตายแล้ว
อ่ะพี่ยิงรถทำไมพี่ เอาล่วงอีกหนึ่ง
ข้างบนด้วยข้าง
ข้าง
ข้างบนน่าจะบอด
หลังด้วย
บนด้วยพี่
ผมกำลังซ้อนพี่ไฮกำลังซ้อน
แตก
โอเคตาเอาดาว
นั่นแหละฝั่งนั้นแหละ
อ่าอยู่ไกลๆอ่ะ
ดู
ช้อนก็มี
นี่ไงมอเตอร์ไซค์ตรงไหนครับพี่เอ้ยมีตัววิ่งข้างหน้าผมตัวหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงชอบนอนหมอบอยู่นี่
ตาย
เนี่ย
โอเค
โอ้โหติด
เอาสอง
ลงไปข้างล่างเลยพี่หนึ่งตัว
อย่าให้ฮาลงข้างล่าง
มโนมา
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมผมกำลังวิ่งไปรวมพี่
กำลังไปครับกำลังไป
แถวพี่ก๊อฟอะอยู่แถวไม่อยู่แถวนั้นข้างหน้าพี่ก๊อฟ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วตัวหนึ่ง
อยู่ตัวอัปเกรดพี่เต็มเลย
แตก อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ฝั่งพี่นะฝั่งพี่ก๊อฟเหรอ
คนเขาคนเขาคนเขา
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
วิ่งโดนด้วย
ขับรถขับรถหนีแต่ระวังเพื่อนเขาลงมาด้วยนะ
รีบ
นับจำนวนคนไว้ด้วยนะตอนนี้หกเหลือหกสิบ เฮ้ยมีสองทนายอยู่ที่นั่นอ่ะเรียบร้อยแตก
แตก
ขึ้นแล้วจ้า
ยิงดิ
ตัวเดียวจ้า
เรียบร้อย
แตก แตก
ชาร์จเลยโดดชาร์จเลย
หมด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 ไหม
โอเคหมด
พี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วผมยิงตัวสุดท้ายหมดแล้ว
เอ
ก่อแตกสาหัส
สไลด์สไลด์ โอ้ข้างบนพี่บนหินบนหิน
โอ้โห
ลงมาล่างลงมาล่าง
โดนป้อมโดนป้อม
ชุบชุบเดี๋ยวชุบพี่ชุบเองอ้าวชุบอยู่อ่ะ
ชุบ
ผมไม่มีชาร์จนะ เฮ้ยปีทำไม ข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบนยิงฟรีข้างบนยิงฟรีลงมาลงมา ข้างบนยิงฟรีลงมาลงมา
ต้องชาร์จดาบด้วยนะ
ดาวไปจ้า ดาวไปจ้า ดาวอีกหนึ่งจ้า
หน้าพี่หน้าพี่
ชาร์จดาบ
กระดาบพี่ไฮข้างหลังข้างหลัง
โดดโดดลง
แตก
โอเค
อะไรจะหนีไปไหนฮะ
เรียบร้อย ข้างในด้วย
เอาชิบหายแล้วกูเอาสนะ
เช็คดูข้างหลังด้วยนะ
อยู่บนเขาอยู่บนเขา
เขาไหนพี่ อ๋อเห็นละ เขารู้ตัวละ อยู่ตรงกล่องโหลดพี่ เห็นวงพยาบาลปะ
Down to the last five teams.
ไม่เห็นเลยเลย
ล้มวงพยาบาล
พยาบาลยังไงวงแดงปัดเลย
ตัวพยาบาลล้ม ล้มแล้ว แต่ว่าพี่เก็บงานไม่ได้นะ
มีสโนสโนออก ออก วันนี้เหรอวันนู้นตัวหนึ่ง
ระวัง ผมดูข้างหลังอยู่นะ
เขาไปแล้วไปแล้ว
ข้างหลังนะ ระวังข้างหลังนะ
ข้างหลังไปไกลเลย
พี่มีตัวสีม่วงมาตรงนี้พี่คนคนคน ก็แตก
ย้อนเวลา
วับวับ ตัวเดียวแล้วเข้าเลยก็ได้นะพี่ครับ
หน้าข้างหน้า
Flashbang grenade. Only two teams left. Getting close to victory. Five.
ลวงลวงนี่ตายแล้ว
เลยดาว
อยู่อยู่งั้นสองตัว งั้นสองตัว ใช่ตรงพี่ก๊อฟล็อก้
อุ ยโอเค
จะขับเข้าไปเลยใช่ป่ะพี่จะได้ขับเข้าไปเลย นะระวังนะมีเยอะนะ
Five seconds.
ตีนี้หมดแต่ตีโอเว่น ข้างหลังผม
อยู่ข้างบนอยู่บนโอเว่นอยู่ข้างบน
สวย
อยู่อยู่ในอยู่ในกระต๊อบเนี่ย นนนวิ่งวิ่งวิ่งไปกลางกลางถนน
ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ย drop shot กระสุนหมดก่อน
Release this bumper.
อยู่บนหลังคา
อยู่บนหลังคา
เดี๋ยวราคาพี่
เอาเลยพี่กดให้อยู่ ยิงกดให้อยู่
แตก หมดหมด
ร้อย โกงเล่นแก๊สขี้โกง